บี ดี Swiss เชี่ยวชาญด้านการเทรด Forex และ ซี เอฟ ดี ให้คุณเข้าถึงตลาดการเงินได้ทันที ด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียว เราทำงานตลอดทั้งวันเพื่อให้มั่นใจว่าเทรดเดอร์ของเราได้รับการสนับสนุนชั้นยอด การดำเนินการที่แสนรวดเร็ว และมีสภาพคล่องสูงสุด ในสภาพแวดล้อมที่มีการกำกับดูแลมากมาย ที่ บี ดี Swiss เราจะไม่อะลุ่มอล่วยหากทำเพื่อประสบการณ์การเทรดของคุณ โดยช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับนักลงทุนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง บี ดี Swiss เราให้คุณมากกว่าแค่การเทรด
สวัสดีนักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับ เปิดบัญชีกับ บี ดี Swiss ในวันนี้เรามีโปรโมชั่นมากมายนะครับ ให้นักลงทุนได้ทำการเลือกสรรเลยนะ ใครที่สนใจนะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงบ่ายวันนี้ดูเหมือนว่าตลาดเนี่ยจะเริ่มพลิกเข้าสู่สถานะ risk off อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ โดยในส่วนของตัว ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยดูเหมือนจะเริ่มมีพละกำลังขึ้นมานะครับ แม้ว่าอาจจะยังไม่มากมายก็ตามครับ ตามในส่วนของตัวทิศทางข่าวเช้าที่เราได้สรุปกันไปเลยนะครับ ว่าตัวของสกุลออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวกลับมาอ่อนค่าเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันครับนักลงทุนเรามาดูการเคลื่อนไหวของตัวดัชนีฟิวเจอร์สกันสักนิดหนึ่งนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยขณะที่ผมพูดอยู่นี้ดาวโจนส์สามสิบ ยังคงติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ยังคงเป็นดัชนีที่ติดลบเยอะมากที่สุดนะครับ ก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าตลาดนั้นยังไม่หมดในเรื่องของแรงเทขายทำกำไรนะครับ เราอาจจะต้องอยู่ในสถานะปิดรับความเสี่ยงหรือว่า risk off แบบนี้กันต่อไปอีกสักพักหนึ่งครับกรณีที่ตลาดเข้าสู่ในโหมดสถานะแบบ risk off นะครับ มันจะช่วยสร้างแรงหนุนให้กับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์กดดันบรรดาคู่สกุลเงินหลักด้วยครับ ขณะนี้นะครับในเว็บไซต์ Finviz ยังสะท้อนให้เราเห็นว่า จี บี พี ยังคงอยู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับ แต่มีโอกาสเหมือนกันทุกท่านที่ว่า ยู เอส ดอลลาร์นี้เนี่ยจะมีพละกำลังเกินกว่าตัวของสกุลเงินปอนด์นะครับ เพราะว่าสกุลเงินปอนด์ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีปัจจัยหนุนอะไรมากมายครับถ้าจะถามถึงเรื่องข่าวดีๆของสกุลเงินปอนด์ตอนนี้ก็จะเหลือแค่เรื่องเดียวแล้วนะครับ ซึ่งสำนักข่าว X Street มีการรายงานว่าตัวของประขออภัยครับ นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันเนี่ยเตรียมที่จะมีการออกมาแถลงการเพิ่มเติมเกี่ยวกับการผ่อนคลายมาตรการต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยอาจจะกลับมาเป็นแรงสนับสนุนให้กับสกุลเงินปอนด์เนี่ยเพื่อมีการปรับตัวสูงขึ้นไปอีกก็เป็นได้เหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าในค่ำคืนนี้นั้นจะมีการแถลงการจากประธานธนาคารกลางของอังกฤษครับ ซึ่งก็คือคุณเบลลี่ แต่สำนักข่าวยังไม่มีการแจ้งในส่วนของตัวหัวข้อเข้ามาแต่อย่างใดนะครับ คาดว่าเดี๋ยวประมาณช่วงเย็นๆเนี่ยน่าจะมีการแจ้งเข้ามาครับ นักลงทุนครับ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้นะครับ มีการคาดการณ์ใหม่จากสถาบันการเงินครับ Commerzbank กับในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์นะครับ เขาได้กล่าวว่าสกุลเงิน จี บี พี ยู เอส ดอลลาร์นี้เนี่ยอาจจะมีเป้าหมายเป็นจุดสูงสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ที่ระดับประมาณ หนึ่งจุดสี่สามเจ็ดเจ็ด ก็เป็นได้เหมือนกัน หนึ่งจุดสี่สามเจ็ดเจ็ด นะครับ ขณะที่ผมพูดอยู่นี้สกุลเงินปอนด์ยังคงวิ่งอยู่ในระดับที่ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งหนึ่งแปดสี่ ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เมื่อวานบางสำนักก็มองว่าปอนด์เนี่ยน่าจะขึ้นได้ถึงประมาณ หนึ่งจุดสี่สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ Commerzbank เนี่ยได้ให้ในส่วนของตัวมุมมองที่สูงกว่านั้นแล้วครับ สะท้อนให้เราเห็นเลยว่าหลายสำนักยังคงมองว่าสกุลเงินปอนด์น่าจะยังไปต่อได้นะครับ เมื่อเทียบกับในส่วนของตัว ยู เอส ดอลลาร์ แต่อย่างไรก็ตามครับทุกท่าน ตัวนี้เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยติดตามในส่วนของตัวสถานการณ์ในรายวันไปก่อนแล้วกัน ตัวนี้น่าจะเป็นอะไรที่ชัดเจนมากที่สุดครับ มาดูการเคลื่อนไหวของตัวดัชนี Dollar Index กันสักนิดนึงดีกว่านะครับ ล่าสุดก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับ แต่ก็วนเวียนอยู่บริเวณตัวโซนแนวต้านนะครับ ที่ระดับประมาณ เก้าสิบจุดสามสามสาม ตรงนี้ยังถือว่าไม่ได้ผ่านอย่างชัดเจนนะครับ เราอาจจะมองว่าหลายสกุลเงินเนี่ยที่เริ่มมีการปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับ เป็นแท่งสีแดงๆไม่ว่าจะเป็น อี ยู อาร์ ยู เอส ดอลลาร์ นะครับ ผมตัวของ USD แคนาดาที่กำลังฟื้นตัวเนี่ย ตัวนี้อาจจะเป็นการปรับฐานตามหลักของเทคนิคก็เป็นได้เหมือนกันครับ ยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ ผมมีการขยับปรับตัวขึ้นมาทะลุ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ถือว่ายังอยู่ในช่วงของการปรับฐานเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดว่าเราดูในตัวกราฟแล้วจริงๆเนี่ยตามเส้นที่ผมตีเอาไว้นะครับ ถือว่าเป็นเส้น moving average ตัวกราฟของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตร สิบ ปียังไม่สามารถที่จะผ่านได้นะครับ เว้นกรณีถ้าเกิดว่าขึ้นไปทะลุแถวแถวโซน หนึ่งจุดหกหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะสร้างแรงกดดันให้กับราคาทองคำได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับนักลงทุน เอาละครับ และนี่ก็คือการสรุปสถานะตลาดแล้วก็การรวมข่าวสารทั้งหมดประจำช่วงบ่ายวันนี้ครับ สวัสดีครับ